ท่านผู้ดำเนินรายการ ท่านผู้ฟังในห้องส่งสัญจรสยาม พารากอน และผู้ฟังทั่วโลก ถ่ายทอดได้ทั่วโลกแมนบอส วันนี้เราแซววาทีในยติต่อให้ท่วมแค่ไหน ไอก็คิดบวก เป็นภาษาอังกฤษเรียนไปค้นมาแล้ว ยตินี้ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า No matter how deep the floods getting stay positive ไม่ใช่ภาษาดิฉัน แต่ดิฉันฝึกศึกษาสะสมเพื่อสู้ศึกให้พูดได้ดังใจนึกพูดแล้วไม่ต้องตกต่ำค่ะ อย่างเช่น เราจะต้อนรับท่านมาสู่ห้องส่งวันนี้เราก็จะบอกว่า Ladies and gentlemen, welcome to Siam Paragon. แต่ มีแอปเปิลบางคน ต้อนรับฮิลลารีคลินตัน บอกว่า overcome to Thailand overcome แปลว่าทำให้หมดกำลังใจ แปลว่าเอาชนะ แปลว่าข่มขู่ ฮิลลารีคลินตันก็ งง แต่มิสบางคนยังแอ๊บแบ๊วต่อหน้าซื่อตาใส จะว่า innocent ก็ไม่ใช่แต่ถ้า nonsense ละใช่เลย ดิฉันเป็นนักพูด วิจารณ์ตามฐานะนักพูดคิดบวก การอ่านโพยง่ายจะตายการพูดมีสามอย่างพูดจากความเข้าใจพูดจากความจำและพูดจากโพยหลักการพูดต่อที่ชุมนุมชนจากโพยให้มองโพยเจ็ดสิบห้าส่วนมองผู้ฟังยี่สิบห้าส่วนก่อนพูดให้ฝึกซ้อมจนรู้จังหวะจะคนรู้เนื้อหาแตกฉานให้ซ้อมกับคนอย่าซ้อมกับกระจก ซ้อมกับคนคนมันได้บอกได้ว่ามึงพูดผิด ไทย พี บี เอส สถานีเพื่อประชาชนจัดทอล์กโชว์ครั้งนี้เพื่ออะไรคะประกาศเพื่อให้กำลังใจคนไทยทั้งประเทศให้คนไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมมีจิตเข้มแข็ง พลังต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคกำลังใจนี้กูด้วย
ช่วยกัน
แล้วน้ำนะคะท่วมบ้านนักพูดเยอะเลยท่วมบ้านด็อกเตอร์อภิชาติดำดี ท่วมบ้านพเยาพัฒนพงศ์ท่วมบ้านถาวรโชติชื่นท่วมบ้านพนมปีเจริญท่วมบ้านสมชายหนองฮีท่วมบ้านท่วมหมดจะอยู่น้องไม่อยู่น้องท่วมหมดดิฉันเลยทำวิจัยนะนิสัยน้ำมวลน้ำครั้งนี้มันชอบฟังทอล์กโชว์
<laughs> มันเลยเจตนาให้ท่วมบ่อยๆเลยครับ
แล้วทหารน่ารักจริงๆน่ารักจนหลานแท้ๆของดิฉันเอ่ยชื่อเลย ไม่บอก
อ้าว
เป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลไม่บอกแต่มีเรื่องจริงบอกมาบอกดิฉันดิฉันเนี่ยมีชื่อเล่นว่าโตนะคะน้าโตขาหนูอยู่ที่แถวรามอินทราน้ำมันท่วมหนูออกมาทำงานหนูอยากเจอรถทหารทำไมล่ะหนูอยากให้ทหารดันก้นหนู
วันนี้คิดบวกจริงๆเลยนะฮะ
หนูรักทหารจังเลยคิดบวกเห็นไหมมันบอกอ้าวทำไมล่ะบอกหนูไม่ได้โอกาสเลยนะคะ มวลรวมท่านทั้งหลายคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าดรอภิชาติอยู่บางกรวยน้ำท่วมขนาดหนัก เอาบางกรวยค่ะโทรถามแล้วค่ะค่ะอยู่บางกรวยตอนนี้เร่ร่อนไปอยู่ครั้งแรกไปอยู่สมุทรสาครอยู่สงคราม น้ำตามไปเร่ร่อนไปอยู่ระยอง เกรงใจคนที่ต้อนรับให้กินฟรีอยู่ฟรี
อืม
กินได้ห้ามื้อเกรงใจ กลับมาหาแดกเองดีกว่า อาจารย์พิชาติเลยกลับเข้าไปในบ้านน้ำยังเต็ม ล้างกวาดแล้วไปอยู่บอกว่าพี่โตครับผมได้ยินแต่เสียงเรือหางยาวกับมองพระจันทร์ตกน้ำแต่ผมอยากมาช่วยเหลือเกินผมจึงขอแต่งเพลงให้กับพี่น้องที่มาฟังในวันนี้คนไทยเป็นคนรักสนุกครับพี่โต ขอให้ได้พูดแนะแหนสักนิดนึงให้ได้ระบายออกสักหน่อยนึงสบายแล้วแหละนิดๆหน่อยๆคนไทยเจ้าคารีศรีคารมนะคะอาจารย์ดรพิชาติดำดีมอบให้กับทุกท่านด้วยความรู้สึกรักและเคารพค่ะ
ค่ะ
ทำนองล่องใต้บาดาลดนตรีขึ้น จังหวะตะลุงเว้ย
ไม่บอกจังหวะก่อนแม่
โอ้เมืองไทยจมอยู่ใต้ละมหานาที ท่วมหนักปีนี้หนักเต็มที่ที่นครและสวรรค์อ่างทองสิงห์บุรีลพบุรีท่วมหนักนานวันยินข่าวถิ่นสุพรรณกรมชลประทานผันน้ำได้ดี จมใต้บ ดาลเมืองโบราณละอยุธยา สุดเววาวัดวังนาเคยเด่นเป็นสี นิคมอุตสาหกรรมจอมจมน้ำแห่งทันที ล่มแล้วปทุมธานีนนทบุรีน้ำตาตกในเออท่วมธนบุรีนครปฐมและสมุทรสาคร สุดเดือดร้อนรังสิตดอนเมืองเมืองเอกสายไหม เออเออเออ เอาอยู่แต่รัฐบาล เอาเอาอยู่แต่รัฐบาล เอาเอาอยู่แต่รัฐบาลแต่ชาวบ้านวอดวายบรรลัย
ว้าว
โอ้คนไทย ถูกปล่อยลอยไปเหมือนโดนลอยแพ
โอ้โห
แด่ดรอภิชาติดำดีนักพูดนักคิดปราชญ์แห่งสยามผู้สามารถแต่งคำประพันธ์ได้โดนใจถูกต้องไม่ผิดไม่เข้าคุกด้วยโว้ย
เอ๊ะเอา
ท่านทั้งหลายคะ เราเคยทำวิจัยมวลรวมความสุขของมนุษย์คือความเป็นธรรมชาติ มวลรวมความสุขของคนไทยคือวัฒนธรรมอันงดงามแต่ตอนนี้ สองพันสิบเอ็ด มวลรวมความเครียดค่าเฉลี่ยใกล้บ้าน พี่สาวดิฉันเป็นถึงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ ไม่บอกว่าชื่อพี่ตุ่ม
ไม่บอก
ประสาทแตก เฝ้าระวังรามอินทรา ก่อมึงเอ้ยสูง ตอนแรกสามแถวห้าแถวก่อจนแหกขาข้ามไม่ได้ เข้าบ้านไม่ได้ก่อไม่จบก่อเสร็จยังไม่จบ เอากระสอบทรายมาตั้งกระสอบทรายไม่จบไปเอาอะไรนะไอ้ที่เขาสำหรับปิดน้ำรั่วที่เขายา ไปให้ช่างมาช่างชื่อหงทองไอ้หงทองบอกหงทองบอกอาจารย์อาจารย์รอดแล้วไม่ได้หงฉันนอนไม่หลับติด ติดเสร็จไม่ใช่นอนหลับนะ ลุกขึ้นเดินเป็นยามเฝ้าน้ำทุกหนึ่งชั่วโมงดูว่ามันขึ้นไหม พอไม่มีน้ำสักหยดตกใจอีกว่าทำไมไม่มีน้ำ
คนเรานะอืม
ห้องนอนมีเตียง อยู่บนเทินเพราะว่าห้องนอนก็มีสูงขึ้นไป เชื่อไหมน้ำยังไม่มาพี่สาวดิฉัน ที่นอนใหญ่หกฟุตยกทั้งสามแผ่นเลยไปตั้งสูงพี่ตุ่มทำไมอ่ะพี่กันไว้ก่อนเผื่อน้ำมาเดี๋ยวไม่ทัน
เตรียมพร้อม
ประสาทแดกโดยทั่วท่วน โดยทั่วท่วนที่จะต้องเอาความคิดบวกมาใส่จริงๆท่านทั้งหลายคะตอนนี้เราต้องร้องเพลงนี้ด้วยกันค่ะ เพลงเล่าสู่กันฟัง
ค่ะ
น้ำที่ท่วมทางโน้นท่วมถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเองราว น้ำเธอท่วมแค่ไหนเธอใช้ส้วมได้หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
อ่ะ
เธอยังมีฉันท่วมอยู่ทั้งคน
นี่
ยังไม่จบขออีกนิด
เอา ค่ะ
เรื่องส้วมเรื่องส้วมพะเยาอายุหกสิบห้ากะรัตแต่หน้าไม่รักดีมองแล้วเหมือนสามสิบห้าเว้ย
เอา เขาเรียกว่าหน้ามันทรยศอายุ
เพราะคิดบวกเพราะคิดบวก นะไม่เคยนึกว่าพะเยาจะได้นั่งส้วมแห้งคือส้วมกระดาษต้องขอบคุณ
ค่ะ
เอส ซี จี เอส ซี จี ที่แจกส้วมแห้งหนึ่งชุดจะมีหนึ่งปูนขาวหนึ่งถุง
ค่ะ
สองทิชชู่หนึ่งม้วนสามถุงดำหนึ่งสี่ถุงห้าถุงเอ่อส้วมกระดาษแข็งเอามาพับพะเยาไปอินเดียนะไปฝึกฉี่ข้างทางนะจากฉี่แล้ว ข้างขวาเปียกข้างซ้ายเปียกวันที่เจ็ดฉี่ได้ตรงไม่เปียกสักข้างเนี่ยนะคะ
แม่
กลับมาเมืองไทยปกติเป็นนักพูดจะสอนทุกคนว่าเวลาพูดต้องปรับไมค์ให้ตรงกับปากแต่ณบัดนี้นักพูดหญิงเหล็กแห่งวงการพูดต้องปรับตูดให้ตรงกับส้วม
เอา
กว่าจะลงตัวมึงเอ้ยมันแทงตรงนี้มันแทงตรงนี้มันแทงตรงนั้นมันแย่ตรงนั้นโอ้โห
จ้า เอา
กูลืมไปนานแล้วกูโดนแย่ อย่าคิดมากดิ ส้วมกระดาษมันแข็งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พายเรือเช้าขึ้นมาหมู่บ้านดิฉันพายเรือ ดิฉันก็นึกในใจทำไมเครียดกันจังอ่ะเพราะเช้าขึ้นมานี่มันพายหมุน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  หมุน
นึกว่าเล่นฮูลาฮูปเหรอคะ
พอมันหมุนก็คุณลองมาหมุนอย่างเงี้ยดิฉันเลยเอาไงดีว่าเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะค่อนข้างชื่นชมพะเยาอาจารย์คนสดชื่นนะอาจารย์คนคิดบัวทำยังไงให้ดูหายเครียดเอางี้พายเรือด้วยกัน แล้วร้องเพลง ยินร้องเลยเราเราเรา your bird down down the stream Marie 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 เรือกูราคาหกพัน พอกำลังไปไปเรือกูราคาหกพันไม่ต้องลุกว่าเรือกูราคาห้าพัน เรือกูราคาสองพัน เรือกูสองพันเจ็ดเจ็ด กูกูก็เลยโง่ สุดท้ายค่ะท้ายที่สุดจริงๆคำว่าคิดบวกซึ่งภาษาอังกฤษคำว่า positive ท่านนำไปใช้จริงๆเห็นไหมคนไทยน่ารักจะตายพอรู้ว่าเรามาพูดคิดถึงเรา เราเคยอยู่นานเราออกอากาศมีเด็กคนมาทักดิฉันอาจารย์ครับผมฟังอาจารย์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบแล้วตอนนี้สามสิบ กูละเท่าเลยนะคะแต่เป็นแฟนแน่นเหนียวดิฉันขอมอบให้ค่ะ คิดบวกคืออย่างนี้ค่ะต้องรู้สึกว่าอะไรเกิดขึ้นดีหมด อาจารย์พุทธทาสสอนว่าอะไรเกิดขึ้นดีหมดแต่ต้องเคลียร์ในหัวใจจริงๆนะสปิริตต้องออกเลยนะว่าฉันเป็นคนดีฉันทำดีฉันไม่ด่าใครฉันไม่เคยอิจฉาใครฉันมีเมตตาต่อคนอื่นฉันเป็นครูฉันเป็นแม่ค้าฉันเป็นคนค้าขายฉันเป็นนักพูดฉันทำดีสิ่งที่เกิดกับฉันต้องดีเพราะพระพุทธเจ้าบอกแล้วทำดีต้องได้ดี
เอ
น้ำท่วมดี ส้วมใช้ไม่ได้ดีขับรถชนคนอื่นดีคนอื่นชนเราดีผัวตายดีเมียมีกิ๊กดีไม่มีลูกดีเป็นโสดจนตายดีได้แต่งหลายผัวดี ดีหมดมีทายาทดีไม่มีทายาทก็ดีทุกอย่างให้ดีทุกอย่างค่ะและดิฉันขอจบด้วยประโยคที่ว่า
เอาละ เอาละ
ท่านทั้งหลายคะพลังใจของคนไทย คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลังใจของคนไทยคือศาสนาพุทธพลังใจของคนไทยคือคนไทยไม่มีคนชาติใดมีน้ำใจยิ่งใหญ่เท่ากับคนไทยคนไหนคนไทยเราจะรู้ได้ไงถ้ามีน้ำใจคนไทยแน่นอนถ้ามึงจมกูก็ต้องจมเหมือนมึงนั่นแหละจบ
โอ้โห